สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ เอ๊ะพวกเราดูอะไรกันอยู่เอ่ย ก็จะมีซีรีส์จีนนะคะ ที่เรียกได้ว่าดูง่ายๆ สบายๆ เป็นแนวทั้งจีน costume โบราณ แล้วก็เป็นแนวแบบปัจจุบันนะคะ มีมามากมายเช่นเคยให้พวกเราได้ชมกัน วันนี้นะคะสำหรับ episode นี้หวานก็อยากจะแนะนำซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งถ้าเพื่อนๆอยู่ในภาวะอารมณ์ที่แบบไม่อยากจะคิดอะไรมากนะคะ ดูเรื่องนี้ก็มีความเพลินๆดีมากๆ เพราะว่าพระเอกนางเอกนะคะ ทั้งสวยทั้งหล่อน่ารัก แล้วก็พระรองกับนางรองก็สวยก็หล่อแล้วก็น่ารักมากๆ เช่นกัน ก็จะเป็นอนาคตที่สดใสของวงการบันเทิงจีนนะคะ เรื่องแรกนะคะใน episode นี้หวานขอแนะนำเรื่อง Time to Fall in Love ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เหมือนกับจะยังไม่มีชื่อไทยนะ แต่ว่า on air จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ on air แค่วันเดียวค่ะ ยี่สิบสี่ ตอนไปเลยตอนละ สามสิบห้า นาทีนะคะ ยี่สิบสี่ ตอนเลยค่ะ วันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็คือเพิ่งจะเอ่อหวานเพิ่งจะมีโอกาสมีเวลาได้ดูนะคะ ก็ออนไลน์บนแพลตฟอร์ม iQIYI นั่นเองค่ะ Time to Fall in Love นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องตกหลุมรักแล้วนะคะ ก็นำแสดงโดยลินซินอี้นะคะ น้องดาราผู้หญิงน่ารักมากๆเลยค่ะ รับบทเป็นฝาแฝดนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่าซูเยี่ยนซี หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเหอจินซีค่ะ เป็นฝาแฝดกันนะคะ แฝดพี่กับแฝดน้อง ส่วนพระเอกนะคะก็คือหลิวเจิ้งนั่นเองนะคะ รับบทเป็นประธานนะคะ ท่านประธานหรือว่า ซี อี โอ ที่หล่อมากๆเลยค่ะ จมูกน้องเขาโด่งสุดๆเลยนะคะ รับบทเป็นกู่ซือเฉิงนั่นเอง แล้วก็พระรองก็หล่อมากเลยค่ะ น้องหยางเจ๋อนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับน้องหยางเจ๋อ รับบทเป็นฟู่ป๋อหยานะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะพล็อตเรื่องก็เป็นแนวนิยมอ่ะ เป็นแนวแบบว่าพวกเราเดากันได้ <laughs> คือนางเอกอ่ะซูเยนซีนะคะ ก็ถูกบังคับที่จะต้องเข้ามาแทนที่ฝาแฝดของเธอ เพราะว่าจะต้องเข้ามาทำสัญญานะคะ กับท่านประธาน ซึ่งเป็น ซี อี โอ กู่ซือเฉิง ผู้มั่งคั่งสุดหล่อนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะทำเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยคือตั้งเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อทำให้คุณยายของเขาที่ป่วยอยู่มีความสุขมากๆนะคะ เพราะว่าเธอก็ต้องการให้เขาคือให้ท่านประธานซึ่งเป็นหลานรักเนี่ยได้พบกับความรักค่ะ แล้วก็มีครอบครัวที่ดีอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ยตายตายตาย <laughs> ก็เป็นพล็อตเรื่องประมาณนี้แหละค่ะ ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรนะคะ ต่อมานะคะจากไอ้สัญญาธรรมดาธรรมดาที่เหมือนมาทำงานแบบเนี้ยก็กลายเป็นว่าบุคลิกที่สดใสมองโลกในแง่ดีของนางเอกนะคะซูเยี่ยนซีเนี่ยก็ทำให้แบบว่าความเย็นชาที่เป็นเกาะ เอ่อเป็นเกาะประจำตัวอยู่ของท่านประธานนะคะหรือว่าท่าน ซี อี โอ กู่ซือเฉิงเนี่ยมันก็พังทลายไปค่ะก็เผยให้เห็นหัวใจของเขาที่มันอบอุ่นแล้วก็อ่อนนุ่มจังเลยนะคะความสุขนะคะมันก็เลยเกิดขึ้นนี่แหละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวมันก็มีปมมาตั้งแต่เริ่มแล้วไงเพราะว่าซูเยนซีไม่ใช่ตัวจริงที่เป็นผู้ที่ทำสัญญาไงเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นฝาแฝดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวของการที่มีมีความโกหกตัวนี้มันก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดนะคะระหว่างพระเอกกับนางเอกขึ้นมาแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงนะคะของคือรักไปแล้วมันจะทำอย่างไรได้นะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมาแทนที่ใครก็ตามแต่ว่าความรักเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถที่จะหาทางออกได้ค่ะก็เรื่องนี้จบแบบ happy ending ดีนะคะสำหรับเรื่องนี้หวานได้ดูไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะอย่างไรก็ตามก็คือสามารถจะจะบอก <laughs> คือเล่าได้ในส่วนหนึ่งแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะซึ่งหวานคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดูง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเพราะว่าถ้าเป็นท่านที่ดูซีรีส์จีนมาเยอะแยะมากมายนะคะอย่างเช่นแบบ <laughs> ตัวอย่างหวานอย่างเงี้ยหวานก็จะรู้สึกว่าเอ้ยละครที่มันเป็นพล็อตเกี่ยวกับไอ้สัญญาสัญญาระหว่างพระเอกนางเอกเนี่ยมันก็มีมาทุกรูปแบบหมดแล้วล่ะค่ะ <laughs> และในรูปแบบของเรื่องนี้มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่พวกเราเห็นกันเสมอๆที่ทำให้ผู้อาวุโสในครอบครัวเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะกับการที่กับการที่หลานๆหรือว่าเด็กๆเนี่ยมีความรักแล้วก็คือจะมีครอบครัวที่มั่นคงในอนาคตนั่นเองค่ะก็เรื่องนี้นะคะมันก็จะเริ่มต้นจากเออมันจะลงนามเป็นไปตามตัวเลขก่อนมีจำนวนเงินนะคะมีลงนามในสัญญามีการอยู่ร่วมกันมีความเข้าใจผิดจากนั้นความรู้สึกก็จะพัฒนาขึ้นและจากนั้นก็อุปสรรคจากทั้งภายนอกภายในของครอบครัวก็จะลุมเข้ามาเข้ามาจากนั้นก็จะมีการแยกออกจากกันไปก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะก็กลับมารวมกันใหม่แล้วก็มีความสุขตลอดไปอันนี้หวานขอเรียกว่าเป็นสูตรนะคะเป็นสูตรของละครจีนในแบบที่เป็นพิมพ์นิยมนั่นเองค่ะ นี่จากเรื่องนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าคือตอนแรกท่าน ซี อี โอ นะคะหรือว่าพระเอกนี่ก็จะมีความเย็นชาหน้าตาบูดบึ้งแต่ว่าน้องพระเอกนะคะน้องพระเอกเนี่ยที่เล่นแสดงเป็นพระเอกเนี่ยโอ้โห หน้าตาหวานมากค่ะแล้วจมูกโด่งเรียกว่าหล่อเหลาจริงๆนะคะดูแล้วเพลินเพลินนะคะส่วนคุณยายคุณยายน่ารักมากๆเป็นคุณยายจอมป่วนจริงๆค่ะแล้วก็จริงๆแล้ว เธอนะคะคุณยายเนี่ยเธอใช้สุขภาพของเธอนี่แหละเป็นข้อต่อรองเพื่อที่จะบังคับให้หลานชายเนี่ยหาหาแฟนอะหาเจ้าสาวให้ได้โดยเร็วนะคะแล้วทีนี้หลานชายของเธอเธอก็รู้ว่าเป็นหลานชายที่ดีค่ะแล้วก็จริงๆแล้วพระเอกก็เบื่อหน่ายกับการที่ถูกคุณยายจู้จี้ด้วยเอาง่ายๆนะคะก็ปฏิบัติตามแล้วก็มีข้อตกลงกับนางเอกขึ้นมานะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักแล้วหลังจากนั้นพอทั้งคู่อยู่ใกล้ๆกันหัวใจมันก็เริ่มเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะคะมันก็มีความแบบว่าอุ้ยตายละ <laughs> น่ารักจังเลยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกห่วงแล้วก็หวงจากนั้นก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันขึ้นมาคือความเจ็บปวดที่เกิดจากว่าเอาความจริงปรากฏว่าคนคนนี้นางเอกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่จะต้องมามา คือไม่ใช่คนที่มาลงชื่อในสัญญาจริงๆอะไรแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะก็มี การกลับมาก็มัน คือพระเอกนะคะก็รู้ใจตัวเองว่าไม่สามารถจะหยุดรักนางเอกแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ใครก็ตามมาแทนที่นางเอกได้ค่ะเขาก็เลยต้องแบบว่าเปิดนะคะเรียกว่า fan service ให้กับคนดูค่ะก็ตามนางเอกไปนะคะส่วนนางเอกก็ไม่ได้ไม่ได้งอนอะไรมากเพราะว่าก็รักอยู่แล้วนะคะอย่างไรก็ตามก็เลยกลับมาคืนดีกันได้แล้วก็คือพระเอกก็ไม่ได้โง่เอาง่ายๆเรื่องนี้คือดีตรงที่เออพระเอกก็สมกับการเป็น ซี อี โอ นะคะไม่ใช่คนที่โง่เขลาในบทละครอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นนะคะมันก็เลยมีความ smooth ความเรียบง่ายของบทอยู่แล้วมันก็มีความน่าดูของบทอยู่เช่นเดียวกันค่ะมีเพื่อนๆท่านใดได้ติดตามชมเรื่องนี้กันบ้างแล้วเอ่ยชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะคอมเมนต์มาคุยกับแอดวานได้ค่ะเรื่องนี้เป็นแนวจีนปัจจุบันนะคะ Time to Fall in Love ค่ะอย่าลืมชมกันนะคะทางแพลตฟอร์ม iQIYI ค่ะตอนนี้ก็คือไม่ต้องรอแล้วเพราะว่ามันก็มีครบยี่สิบสี่ตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ episode นี้หวานลาไปก่อนค่ะดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะแล้วกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ